สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำนายผลลัพธ์จากขั้นตอนการแก้ปัญหากันนะคะ ผลลัพธ์ของโปรแกรมขึ้นอยู่กับสถานะเริ่มต้นและคำสั่งของโปรแกรม การทำนายผลลัพธ์ทำได้โดยพิจารณาเงื่อนไขของปัญหา และทำตามคำสั่งของโปรแกรมทีละขั้นตอนอย่างรอบคอบ เมื่อพบขั้นตอนที่ทำให้ผลลัพธ์ของโปรแกรมไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือไม่สอดคล้องตามเงื่อนไขของโจทย์ แสดงว่าอาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ควรทำการแก้ไขเพื่อนำสู่ผลลัพธ์ที่ถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะเด็กๆ ตัวอย่างก็คือ มีคำถามอยู่ว่า ถ้าบันไดมี 10 ขั้น นักเรียนขึ้นขั้นที่ 1 ด้วยเท้าซ้าย เมื่อถึงขั้นสุดท้ายจะขึ้นด้วยเท้าใด ให้เด็กๆคิดนะคะ ติ๊กตอก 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 กริ๊ง หมดเวลาแล้วค่ะ เด็กๆตอบเท้าใดคะ เท้าขวานั่นเอง เพราะเหตุใดคะ เพราะที่คุณครูฝันคิดนะคะก็คือ เท้าซ้ายขึ้นบันไดขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ก็จะเป็นเท้าขวา ขั้นที่ 3 ก็จะเป็นเท้าซ้าย ขั้นที่ 4 ก็เป็นเท้าขวา ขั้นที่ 5 เท้าซ้าย ขั้นที่ 6 เท้าขวา ขั้นที่ 7 เท้าซ้าย ขั้นที่ 8 เท้าขวา ขั้นที่ 9 เท้าซ้าย ขั้นที่ 10 ก็จะเป็นเท้าขวาพอดีค่ะ หรือคิดอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เช่น คิดว่าเท้าซ้ายเนี่ยเราก้าวขั้นที่เป็นเลขคี่ เท้าขวาก้าวขั้นที่เป็นเลขคู่ ขั้นที่ 10 เป็นเลขคู่ ดังนั้นเราจึงก้าวขึ้นขั้นที่ 10 ด้วยเท้าขวาค่ะ แต่มีคำถามต่อนะคะ คำถามเขาถามต่อว่า ผลลัพธ์จะเหมือนกันทุกครั้งหรือเปล่า เด็กๆลองช่วยครูฝันคิดหน่อยได้ไหมคะ แล้วถ้าเกิดมันไม่เหมือนกันทุกครั้งล่ะคะ มันขึ้นอยู่กับอะไร จะเป็นไปได้ไหมคะ ว่าเด็กคนนั้นซน ก้าวข้ามมาเลย เท้าซ้ายแล้วก็ก้าวมา2ขั้นเลยหรือยังไง เอ๊ะ อาจจะมีวิธีเดินแบบใหม่ก็ได้นะคะ เด็กๆลองช่วยครูฝันคิดหน่อยนะคะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอนะคะ อธิบายเหตุผลตรงนี้นะคะ ว่าเด็กๆคิดว่าผลลัพธ์จะเหมือนกันทุกครั้งหรือไม่ แล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะ ที่ทำให้ผลลัพธ์เป็นแบบไหน เด็กๆลองอัดคลิปวิดีโอแล้วส่งมาให้ครูฝันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปดูต่อกันนะคะ นี่ค่ะ ใบงานที่เด็กๆจะต้องทำก็คือตัวเลขดิจิตอล เขาให้นักเรียนระบายสีตามคำสั่งเพื่อแสดงตัวเลขดิจิตอล เขามีวงเล็บด้วยนะคะ อย่าลืมดู เขาบอกว่าเป็นคำสั่งแต่ละแถว ยังจำได้อยู่ไหมคะ แต่ละแถวหมายความว่ายังไง แถวก็คือแนวนอนแบบนี้ค่ะ จำได้อยู่ไหม ถ้าแนวตั้งล่ะคะ แนวตั้งเขาเรียกคอลัมน์ค่ะ มาดูคำสั่งแรกนะคะ คำสั่งที่1เขาบอกว่าดำ4ครูฝันจะเปลี่ยนปากกาเป็นสีดำนะคะ เด็กๆก็ระบายสีไปเลยค่ะ 4 ครูฝันจะขอใช้กากบาทนะคะ เด็กๆระบายสีเต็มช่องไปเลยนะคะ อ้าว 1 2 3 และ 4 แถวที่2นะคะ ดำ1ขาว2ดำ1ดำ1ขาว2ดำ1เอ๊ะดำ1ขาวมันก็ขาวอยู่แล้วใช่ไหม ขาว2แล้วก็ดำ1ครูฝันทำให้ดูอีก1แถวนะคะ แล้วเด็กๆไปทำต่อเองนะจ๊ะ ดำ1ขาว2ดำ1เหมือนเดิมเลย ดำ1ขาว2แล้วก็ดำ1เด็กๆพอจะทำเป็นแล้วใช่ไหมคะ ลองทำต่อให้ครบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยค่ะ ว่าหนูได้ตัวเลขอะไร มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะ ภาระงานในสัปดาห์นี้ของเด็กๆนะคะ ก็คืออัดคลิปวิดีโอ เพื่อบอกครูฝันว่า ผลลัพธ์ที่ได้จะเหมือนกันทุกครั้งหรือไม่ ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง และทำใบงานใบนี้มาส่งครูฝันนะคะ เด็กๆสู้ๆนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ